ลงชื่อร้องเรียนที่โรงอาหารของกระทรวงการคลังไม่จริงนะฮะใครที่เตรียมตัวจะออกจากบ้านไปเช้าวันนี้เนี่ยไม่ใช่เลยนะฮะ
ครับ
คือเมื่อวานนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการส่งต่อข้อความนี้บางเพจก็แบบ ขึ้นมาเหมือนกับเป็นทางการเลยนะฮะแต่เรื่องนี้ไม่จริงนะฮะเช้าวันนี้ท่านไม่ต้องไปที่กระทรวงการคลังนะครับ นี่นะฮะ การอุทธรณ์จะเริ่มอุทธรณ์ได้เพื่อการพิจารณาผู้ลงทะเบียนทั้ง 27 ล้านคนเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็เปิดให้ดำเนินการเฉพาะทางออนไลน์เท่านั้นเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมคาดว่าน่าจะเริ่มดำเนินการได้ประมาณวันที่ 19 เมษายนนะครับ ก็เมื่อวานนี้ที่ทีมงานของเราได้คุยกับ ท่านลวรณมา
ครับ
ก็คือว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยจะเคลียร์ให้หมด สำหรับคนที่มาลงทะเบียนจะเคลียร์ให้หมดคำว่าเคลียร์ให้หมดหมายถึงว่ามีคำตอบให้หมดไม่ได้หมายว่าให้หมดทุกคนนะฮะ
ใช่ ใช่
ใครที่อยู่ในข่ายสมควรได้ก็จะจัดสรรให้ใครที่ไม่ได้ก็จะมี SMS ตอบรับว่าปฏิเสธไปนะฮะให้หมดภายใน